ตรงนี้เขาเรียกตำบลอำเภออะไร
ที่นี่คือบ้านโกตาบารู
อ่าตำบลโกตาบารูเนาะ
ใช่ครับตำบลโกตาบารูเป็นบ้านเกาะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าบ้านเกาะ
บ้านเกาะโกตาบารูเนาะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอรามันนะครับอำเภอรามันเนาะอยู่ที่ ตำบลโกตาบารูนะครับนี่ครับอ่ามีป้ายนะครับ โกตาบารูนะครับอำเภอรามันจังหวัดยะลาเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูร้านก้วยเตี๋ยวเรืออยุธยาสิบบาทกันนะครับนี่ แบชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อยังครับยัง
อ่า อ่าชื่อเบยัง
ใช่
นะอ่ามีก้วยเตี๋ยวอะไรบ้างไหม
มีก้วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียวครับ
อ่าก้วยเตี๋ยวเรือเนาะ
มีเส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่เส้นใหญ่ แล้วก็เส้นหยก
อ๋อ
เส้นเหลืองก็มีครับเส้นเหลือง
มีเส้นเหลืองเลยเนาะ
แล้วก็จะมีแบบฮายีแล้วก็สีดะ
มี นี่ครับ
หรือว่ามีถ้วยถ้วยสิบบาท
อ่ามีถ้วยสิบบาทด้วยเนาะ
ครับผมถ้วยเล็กสิบบาท
อ่าถ้วยเล็กสิบบาทนะ ขายมานานหรือยังนี่ไป
ขายเจ็ดปีแล้ว
อ๋อเจ็ดปีนะ นี่มีผักด้วยเนาะ คุยกับลูกค้าหน่อยครับ
ค่ะ
นี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากมาเลยบางกอกค่ะ
กินอะไรวันนี้
วันนี้ก้วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ลูกค้าประจำเหรอ
ที่วันนี้มา ครั้งแรกค่ะ
อ๋อ
มีถ้วยสามห้า
ถ้วยเล็กสิบบาทนะ นี่สิบบาทถ้วยใหญ่สามห้าเนาะ มีแบบพิเศษไหมแบบ
พิเศษก็สี่ห้า
อ่าเนาะอืม ดูท่านผู้ชมดู อ่าก้วยเตี๋ยวเรือนะครับน่าทานมากครับ นี่มาแล้ว
อามารักคุณไม่ยอม
อันนะ
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่
ก้วยเตี๋ยวเรือนะครับ ถ้วยเล็กสิบบาทนะครับถ้วยใหญ่สามสิบห้าเนาะนี่
พิเศษสี่ห้า
พิเศษสี่สิบห้าบาทนี่ใส่ผักลงไป